สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พี่กุ๊กจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมธรรมชาติและบรรยากาศ ยามใกล้ๆค่ำนะคะ ที่กำแพงแสนนครปฐมนี่เองค่ะ เชิญพี่ๆเพื่อนๆรับชมได้ตามคลิปเลยค่ะ
เป็นคลื่นมาเลยครับเมฆฝน แต่ส่วนที่เป็นลูกนั้นเลยหัวไปแล้วครับ คลื่นทะเล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เลยไปทางนู้นแล้ว
มันยอดมาก
มืดตึกเลยครับ ไล่วัวเข้าบ้านทันเปล่า ข้ามหัวไปแล้วแต่ข้างล่างตกแล้วครับเริ่มมาแล้ว ตกหนักตกเบาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีครับ เจ้าทึมบอกว่าฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วเมฆเป็นก้อนเลย มืดตึกเลย มืดตึกเลยครับ เจ้าทึมยังกินหญ้าอยู่เลย สี่ตัวห้าตัวห้าหกตัวนู่น จะกลับบ้านทันหรือไม่ทันก็ลุ้นตรงนี้นะครับ เป็นไงทึม กินหญ้าใหญ่เลยมั้งไง ฝนมาแล้ว กลับบ้านยัง นะ กลับบ้านยัง นะกลับบ้านยังเทิม เอาวัว มาแล้วครับ ข้างล่างเริ่มตกแล้วครับข้างบนก็เริ่มหนาตาแล้ว คลื่นทะเลไปถึงยันนู่นเลยครับคลื่นทะเล สวยงามครับเมฆสวยงามแต่ว่าเป็นเมฆฝน มาลุ้นครับจะตกหนักขนาดไหน เพื่อนๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มาลุ้นกันครับ เข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง เว้ยเข้าบ้านยังวะ ฝนมาแล้ว เข้าบ้านทันเปล่าเนี่ย นะ กลับบ้านทันเปล่า ทึมบอกว่าอย่ามายุ่ง <laughs> อย่ามายุ่งจะกิน แต่ข้างล่างรู้สึกจะโล่งหน่อยๆแต่ข้างบนนั่นนี่ไปแล้วนู่นขึ้นทะเล
Oh no!
เทิม ลมเอื่อยมาแล้วลมฝนนะเทิมกินอยู่ทันป่ะมึงเปียกทั้งเมือง กลับบ้านยัง เรียกลูกน้องกลับบ้านเร็ว เดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วครับ เพื่อนๆฝนมาแล้ว เนี่ยย้อยมาแล้วครับ โอเคครับ แต่ไม่มีฟ้าร้อง ฟ้าไม่ร้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
มืดตึ๊บเลย สวยงาม ธรรมชาติ
สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา
เมฆแน่นหนา คลื่นทะเลไปเลยครับ คลื่นไปเลยมองอะไรไม่เห็นเลยครับ เห็นแต่ก้อนเมฆ สวยงามครับ
ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องไทยรอไถ ที่เอื้อเฟื้อภาพสวยๆงามๆมาให้พี่กู๊ดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย